นี่เด้อพี่น้อง
อันนี้มีเฮ็ดพี่น้อง
ถุงบักใหญ่
อาหารทะเลก็มีได้เนาะ <laughs> เบิ่งก่อน
ปะนางเห็นยังกินอันนั้นนะ
มีแต่แบบนี้เลยเนาะงามแท้แต่เก่านะเท่าไหร่วะ แต่เก่านะบ่ฮอดซ้ำ ราคาก็คือ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้อง พบพ่อเมื่อนี้กามาเปิดคลิปอยู่เพื่อนป้านางพี่น้องเนาะช่วง อ่ายามแรงๆพี่น้องไอ้น้องมื้อนี้กะโดย มาแต่ตลาดเนาะพี่น้องน้องราตรีกะไปอาบน้ำอีหยังแล้วกะมาพี่น้องเปลี่ยนเครื่องใหม่โดยมาแต่ซื้ออ่าหมูเนาะพี่น้องแล้วกะผักหลายอย่างเนาะพี่น้อง อ่ามีกุ้งมีหยังอะไรเนาะหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะได้เมนูดีได้พี่น้องมื้อนี้เนาะกะสิเฮ็ด อ่าหมูกระทะกินอยู่เฮือนป้านางเพิ่นพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้องราตรีกะไปยิงป้ายรถมาพี่น้องไอ้เนาะมื้อนี้ก็ได้เพราะว่า อ่าสิเข้าสามเดือนแล้วบ่บ่ได้เบิ่งในใบอันนั้นเนาะพี่น้องว่าออกวันที่ใดหั้นนะแล้วก็มื้อนี้ก็เลยโทรหาเพิ่นพี่น้องว่าได้แล้วบ่ป้ายว่าเพิ่นก็เลยอัน อ่าน้องราตรีก็นัดเพิ่นว่าส่งมาทางสวรรค์พี่ได้บ่ว่าเพราะว่าบ่อยากขึ้นไปเซโนพี่น้องมันก็ไกลเนาะเพิ่นก็เลยส่งมาพี่น้องราตรีก็ไปเอาอยู่ในเมืองเนาะก็เลยไปยิงเลยพี่น้องเอ้ย ยิงป้ายรถใหม่มื้อนี้ก็ แบบพอดีแล้วเวียกอิหยังก็ซื้อหมูกระทะอิหยังมาเลย ก็บ่แม่นเงินน้องราตรีเองดอกพี่น้องเนาะเป็นเงินทางอ้ายใจดีเพิ่นซื้อเลี้ยงพี่น้องเอ้ยเพิ่นกันเนาะ กินนำกันพี่น้องหลายคนเนาะอยู่เพิ่นป้านางเพิ่นนี่แหละ โดยป้านางผู้วงเพิ่นก็มาเนาะ บอกไอ้ธงเพิ่นอยู่พี่น้องว่าเพิ่นก็มาแหละไอ้แหลมเพิ่นก็มา เฮ็ดหยังช่วยป้านางเพิ่นบ่เนาะเห็นป้านางเพิ่นทุบหน่อไม้พี่น้องเอ้ย โดยเนาะคลิปนี้น้องราตรีก็ขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อที่ว่าเลี้ยงหมูกระทะเนาะโดย ก็ขอให้อายอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ ก็ที่ว่าเลี้ยงทุกๆคนเนาะกินนำกันโดย เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเนาะว่ามีหยังแหน่เนาะโดย โดยพี่น้องเนาะเปิดคลิปมา อ้อพี่น้องบรรยากาศยามแลงเนาะควันไฟพี่ช้างเด้นะ <laughs> มาทางพี่กับพี่น้องล่างเรียบร้อยเนาะ ล่างรถใหม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ล่างตั้งแต่ฝนตกพุ่นแหละเนาะหาการเลยได้ล่างนี่แหละเพราะว่ามันตกแล้วก็เลยว่าบ่ล่างว่าปาไว้ ได้ป้ายมาก็เลยล่างเลยวะ <laughs> มากับผู้วงพี่น้องสบายดีเด้อ
สบายดี
เพราะว่าเอามาผู้เดียวบ่ไหวพี่น้องซื้อหลายอย่างเนาะ
แม่น
มาเบิ่งก่อนพี่น้องในรถเพิ่นมีหยัง มีหยังเด้เนาะโอ้ หมูพี่น้องอันนี้กะ ว้าพี่น้องสองแสนปลายผู้ใดพี่น้องรวมเบิดนี่ ทงหนึ่ง <laughs> ทงหนึ่งพี่น้อง อันนี้หมูเนาะแล้วก็มีแจ่วอิหยังนำหลายอย่างอยู่อ่ะเพิ่นถือก่อน ถือไปไว้อยู่เตียงปะนางนี่ก็ได้ป้าไว้อยู่เตียงก่อน เอาไปโฮมกันก่อนว่ามีหยังแน่เนาะ <laughs> แล้วก็ป้ายรถพี่น้องทะเบียนเนาะ ใครซื้อเลขก็ซื้อ สองเก้าแปดหนึ่งพี่น้องหากะออกใหม่ๆฮ้อนๆเลยเด้อนี่เนาะ ว่าใหม่ๆเลยพี่น้องเลย
สดๆร้อนๆเลยบ่
สดๆฮ้อนๆ <laughs> อันนี้มีเฮ็ดพี่น้อง
นี่เด้อพี่น้อง ถุงบักใหญ่
อาหารทะเลก็มีได้เนาะ <laughs> มีหลายอย่างอยู่ในนี่เนาะดิไปไปว่าอยู่เตียงนั่นก่อน อันนี้ก็เป็นผักเนาะพี่น้องหากะเห็นรถใหม่มื้อนี้ แต่เก่าก็มีแต่ขี้ดินโอบได้ขี่มากก็ติดอีกเลย เข้าไปดูผักอ่ะ มีผักบงอีหยังอะไรพี่น้องหลายอย่างเติบเนาะ อ่า
เอ้า
มาเบิ่งก่อน
ปะนางเห็นยังกินอันนั้นนะ
ทุบหน่อไม้เพิ่นได้หน่อไม้เพิ่นหาเว้น
เออ
หมูพี่ช้างพี่น้องหลายอย่างอยู่เนาะ <laughs> เอาพี่น้องทางพี่กับป้านางเพิ่นกาเพิ่นสิหนึ่งหน่อไม้บ่พี่น้องหรือเฮ็ดหยังเนาะโอ้ เอาสบายดีเด้อป้านาง
เบิ่งไว้
โดยสบายดี
ป้าที่หนึ่งหน่อไม้บ่
ทุบหน่อไม้ทุบหน่อไม้
เบิ่งก่อนว่าเฮาสิใช้จักลำหั้นน่ะเฮาก็ผ่าสอง
หน่อไม้มกได้นี่
สิมกหน่อไม้ทางนี้กับพี่น้องเอ้ย
ขีดเอา
มื้อนี้ได้เมนูดีเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> สลองบ่ซื้อบ่เลขนะ
ฮะ
เลขรถบ่ซื้อบ่
ซื้อบ่เป็นว่ะ
ซื้อบ่เป็น <laughs> ป้ายป้ายออกใหม่ได้มื้อนี้
เออซื้อบ่เป็นเด้
อืม เดี๋ยวสิล้างผักก่อนพี่น้องค่ำเลย
เอา แต่ว่า
เอาพี่น้องบัดนี้เนาะสิมาล้างผักเลยพี่น้องเดี๋ยวจะสิซอยบ่
ซอยซอยชิ้นหมูบ่ ล่างล่าง
เดี๋ยวสิล้างก่อนก็ได้จ้ะ
เดี๋ยวเอาไปได้เอาแบบแปดสั้นบ่
เอาแบบแบบสั้น <laughs> เอาแบบสั้นบางๆก็ได้มันจึงได้กินไว้ สิมาล้างผักพี่น้องล้างผักแล้วก็ล้างหมูเนาะ จักซ้ำแล้วบ่ได้
ของข่อยมันบ่อยาก
คืองามแท้เด้
ชิ้นชิ้นหมูเนี่ยให้ผู้สาวซอยมันจังนอนมันจังนุ่ม
โอ้ยแห้งสิหยาบแหละเอาเห็ดตอนใหญ่ครับ
มันจังหวาน ฮะ
ตอนใหญ่นะ
มันจังหวานมันจังนุ่ม กันให้ กันให้ผู้บ่าวซอยหรือว่าผู้ขี้ไล่ซอยมันก็บ่แซ่บ กินมันก็หยาบ
เหนื่อยไปเนาะ ซ้ำกับบ่อยากมีเด้อ มานั่งเราไปไหวอยู่ไสวะ
โอ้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 
ไม่มีหน่อไม้เลย
คือบ่คืออันอันนั้นวะ
หน่อไม้ถงบ่
บ่คือหยัง มันมันบ่ได้ ล่างซ้ำใส่หมูก่อนพี่น้องให้ไอ้ขาวเพิ่นซอยเนาะผู้ไอ้แหลมเพิ่นมาแต่เวียกแล้วก็ เพิ่นสิเป็นคนซอยเพิ่นว่า <laughs> หมูพี่น้องหมูสามชั้นแบบ
ทำมืดเข้ามาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ติดมันน่ะนะ เอามาเฮ็ดเองถ้าว่าซื้อเพิ่นแล้วมันบ่อยากสดเนาะแบบหมูอันเพิ่นหั่นแล้วหั้นนะมันบ่สดปานใด
ดิ้ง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  ดิ้งดิ้งดิ้ง
มีแต่แบบนี้เลยเนาะ งามดี เบิดนี่ก็สองแสนปลายพุ่นพี่น้องแพงเติบเลยเนาะ มีแต่ตอนแบบนี้แหละงามๆเลย มีหลายอย่างจะสิซอยเบิดหรือบ่
เออเปิดกลับมา อ่าสบายดีเด้อ
อ่ะสบายดีเด้อพี่น้อง
อืมจ้ะ
อันนี้มีกุ้งเนาะ น้ำก้อนก็เปื่อยเบิดเลย เพิ่นให้น้ำก้อนมานำ
นำกระยานมาคุณทาง
หยาดมาสุดทางพี่น้องล่างหลุดมายังถึงยังคาอยู่เนาะ อย่าเลย เดี๋ยวมาล้างหมูก่อนก็แล้วกัน
อันเด้อน้องพ่อแม่พี่น้องก็สิไปล้างซอยกันบัดนี้
ล้างหมูก่อนเพราะว่ามันค่ำเลยมันจังได้ซอย สามสั้นสามสั้น ไผ่ตุ้ยก็คือสิตุ้ยตื่มอยู่แล้ว มันมันเลย
บอกไผน้อ
<laughs> เว้าหยอกบ่เป็นหยังดอก
ทางนี้ฮ้อนโตเด้นี่
ทางนี้หอนโตติตุ้ยแล้วหอนโต <laughs> บ่ได้อ้วนนะธรรมดา
โอ๊บโอ๊บมันบ่เห็นเลยลูกมันมืดแล้ว
นี่
ค่ำแล้ว
เรียบร้อยพี่น้อง เอาถือไปให้ไอ้ข้าวก่อน
อ่าจ้ะ
ถือไปให้เราซอยก่อน
ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะซีนี่
ละล้างเรียบร้อย
ใส่ไฟให้หน่อยเด้อซอยมือ
ป้าโห
เนี่ยซอยมือเลย
ใต้ไผ่ให้เราหน่อยเด้อ
มันนี่คักอะไร
ล้างกุ้งต่อพี่น้องบัดนี้เนาะ
ซอยมือเลือดก็เลือดหมูดอกมันเลือดคน
กุ้งทะเล เออยุงหลายหลายจังปะนางนี่เนาะ
เด้อว่าไปเตียงอะไร
มีแต่ยุงพี่น้องเลย
ยังจะมาเลย
กุ้งกะโลหนึ่งแสนหาพี่น้อง อ่า เป็นเงินบาทประมาณสองร้อยสองร้อยป้ายนี่แหละเนาะบ่ฮอดสามร้อย กะบ่ฮู้ว่าหลายหรือบ่ เด้โตก็บ่ได้ใหญ่ประมาณนี้แหละ
ไม่ใช่เคียงช้างฮะ
โอ้ยอยากซื้อเลขเด้เนาะ
อยากซื้อเลขบ่
ช้างไม่ใช่แล้ว
อยากซื้อเลขป้ายเด้
ให้มันอยู่ทางนี้มันจังเห็น
สีอันดวงดีอยู่บ่เนาะ ถึกเลขป้าจ้ะ
เนี่ยมันเพิ่นเพิ่นไปอยู่เบื้องนี้
นายบอก
อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วกุ้ง หน่วยเบื้องนี้ เออล้างผักบัดนี้ก่อนที่ซอยใช่ฮะมันตักน้ำใส่กัน
เห็ดแล้วมันเพื่อนเด้อ ไม่ใช่มีดฮะมีบ่
เริ่มมืดเข้ามาแล้วเนาะ
เอามีดตัวนี้วะ
ยุงแห้งลายพี่น้องเอ้ย
เอามีดตัวนี้บ่
บ่ จะที่ซอยตัวนั้นบ่ ล้างบ่
แม่น
ยุงครบแล้วบัด
มี
ยุงเนาะยุงหลาย
มันเป็นมันมีแต่ขี้เหนียว
ถ้าเข้าได้นี่
บ่
ร้อยขับ
ว้าวอะไรกะ
ปีบปีบปีบ
มีเห็ดเค็มนำเด้อพี่น้องเอิ้นคือกันนะเนาะ ว่าขับอันนี้แล้ว
ตะกี้บ่ฮู้เลยว่าเฮ็ดนี่ชื่อหยัง
เห็นบ่หัวซื้อเห็ด
แม่น
บ่หัวซื้อเห็ดยุงลายเด้อพี่น้องจึงอยู่บ่หมองเก่านี่ มันมันอยู่บ่ได้
ยุงพี่น้องเอ้ย
เด็กคนเห็นแบบนี้แหละจีจี บ่เฮ็ดหน่อยมันก็ละเอียดมันเละ จะเพิ่นปลูกไปได้เนาะพี่น้องงามงาม เอาผัดปลูกบ่เป็นมีแต่ซื้อกิน <laughs> ผักหลายเด้อพี่น้องหลายคนเนาะมันจังแซ่บ ไอ้ธงไอ้ธงมันอยู่เพื่อนบ่
โอ้โอ้ ยุงกัดอยู่หั้นแหล้ว
เออ บอกเพิ่นแล้ว
แล้วเพิ่นก็มาดอก บอกเพิ่นอยู่
อืม ข่าวคักอันนี้มีดมานาน ย่างอยู่แล้วนี่คิดว่ามีธงเดียว
ปาดเบิดเลยบ่พัง
เบิดหั่นแหละ
ต้องยุงพี่น้องเอ้ย
<laughs> ยุงลุมแล้ว ผักกะแพงพี่น้องก็อีแพงเบิดเนาะ
เบิดหนึ่ง
มัดหนึ่งนี่เศร้าพันบ่ได้ ถึกแท้แต่เก่านะเท่าใดวะ
โอ้ย
แต่เก่านะบ่ฮอดซ้ำราคาก็ขึ้นเบิดอีหยังก็ได้ โดนๆได้กินเทื่อหนึ่งพี่น้องถ้าว่าเฮาแบบซื้อเองเฮานี่กินดุบ่ไหว
วันนี้กินอาหารทะเล
กินอาหารทะเลบ่ได้อยู่ทะเลกันเนาะ ปาดเอาตามใจมักเลยผักนี่ก็ได้
บัดบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นแคมของเนาะ
น้ำน้ำน้ำบางๆอยู่
มีโอกาสไปหลีทะเลด้วยเนาะเทื่อหนึ่ง
ไหนไปอยู่บ่
เฮ้ยเนาะ
จังสิเงินแต่เขาได้จึงจังไปฮอด
บอกไปซื่อๆหั่นแหละ
ไปผัดเครื่องคือสิแพงเนาะในอยู่ในกินเนาะ
โอ๊ย แม่
ขนาดทางนี้ยังบ่ไหวเลย สิไปฮอดทะเลอยู่บ่ มีผักอันนั้นนำเอิ้นผักอีหยังนะอันนี้ จักผักอีหยังละลืมละ เนี่ยมันหอมๆพุ่นน่ะ
กินผักหลายๆ
โอ้ หอมแดงนี่
ผักหอมอันนี้
มันจังบ่คาว
มะเขือนี่ต้องได้ซอย
มะเขือนี่ก็ล้างแล้วก็ซอย
ใส่อันนั้นซอยใส่แจ่วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แซ
จัง่จังแซ่บแต่ละเถื่อแบบ
บ อืมบ่มี
บ่ได้มีแต่ละเถื่อ <laughs> มีแต่เถื่อนี่ก็เลยซื้อมาซะเนาะ
เราบ่อยากซอยนี่มันเลยบ่ได้กิน อืม ทางนี้ผัดมืดบ่มีไผเนาะ
เบิ่งเด้อ
มองล่างเห็นอยู่บ่เลยเบิ่งดู ล้างผักบุ้งต่อเลยบัดนี้ อัน จักมัดเท่าใดนี่มัดสิบพันนี่แหละประมาณนี้แหละ ยุงคักโพดโพยุงก็ได้ เฮ็ดซอยกันพี่น้อง ทางนั้นซอยหมูทางนั้น
ก็สิเอาเพชรเป็นซอยต่อข้างล่างเลยนะยัง
ยัง
เอาเบิดบ่พัง
เบิดนั่นแหละ
โอ้ยุงหลายพี่น้อง
เด็ดหามันออกก่อน
วีวีอยู่
มีแต่ยุงเต็มๆเลย ผักคือหลายใช่ปะ
น้ำต้มแล้วบ่ให้น้ำน้ำสุก
ย่างอะไรหน่อยก็ ไฟแห้งอยู่ต้มสุกไว้อยู่ดอก
เดี๋ยวเสียว
อันนี้ผักโขมเด้ออันนี้ ผักโขมขาว
อยู่ในในอยู่แล้ว เอาเมื่อหรือจ๊ะ
เริ่มมืดเลยก็เลย เปิดแฟลชเนาะ
เมื่อปะแล้ว
มืดเลย
โอ้ผักหลาย
เบิ่งเบิ่งเก็บขี้เหงื่อให้ป้านางก่อนเด้อเดี๋ยวตื่นมา สีหนาวสิบ่คือเก่า เย็บไปนางเลยเนาะนี่หก
เดี๋ยวไม่ใช่ลูก
ใส่น้ำเยอะละ
ลงมาล่างอีกแล้วกันนะไปเก็บอันนี้ก่อน
ผู้พี่น้องเอ้ยบัดซอยแล้วเลย เต็มชามเลย
มันบ่ทันใจ ยกเลย ยืนอยู่กับมาจับเนาะงงกัน เปิดน้ำก่อน
ไว้น้ำยุ่ง ล่างใส่นี่ก็ได้
บอกล่างอันนี้ก่อนปัจจุบันเขาจังล่างขนาดก็ได้
เป็นใส่น้ำล้นโพด
ใส่น้ำลาย
เดี๋ยว นี่แหละ ฮะ เดี๋ยว มามามาไปเด็ดเพชรดิ
นี่หกเขียง
เด็ดเพชรไอ้
เขียงมาไว้เพิ่มมาได้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาพี่
เอาน้ำมา มันบ่มีอันเนี้ยเสด็จน้ำเนาะมันมีแต่แบบนี้ เป็นสาม
ไป
ยุงนะ
โอ้ยุงยุง
ยุงหลายหลาย พักกับเป็นซามพุ่นนะพี่น้อง
ยุงนี่นะยุงนี่นะ
เหลือ เหลือก็ไว้ในตู้เย็นเนาะ
ทำสิอิ่มแล้วยุงนี่นะ
เอาเอาเอาอันนั้นมาลงบัดนี้ บิดอันนี้มันออกเลย
โอ้
มะเขือแดงอันนี้แบบข้าวซอยใส่
ใส่แก้ว
แจ่ว
ใส่หมักก็ใส่ไผบ่หมักก็บ่ใส่ก็ได้
ใส่กระเทียมนั่นเนาะเทียมเลย
แม่น ตำเข้ากันเลย
ถ้าป้านางมีเนื้อปั่นค่ะได้บดเข้ากันเลย ยุงลายบ่ไว้ใส่เลย
โอ้
เด็ดไปคุณก็ได้
โอ้ ยุงยุง บ่ไหวน้ำยุง
เอาเสือขึ้นทางไหน
เรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง กุ้งเนาะอันนี้ก็โลหนึ่งพักอีกโอ้ย ลายแห้ง โยมมาพี่ก่อน ไว้ในเทิงนี่เนาะใส่เทิง
อ้ามืดอีหลีพี่น้อง
เด้ ล่างเรียบร้อยเนาะ กุ้ง
มืดอีหลีอันนี้
กับผักพี่น้องเลย กุ้งกะโลหนึ่งเนาะ
อย่ามา
อาหารทะเลได้พี่น้อง <laughs> ผักกับป้าพี่น้องหลาย เฮ้ยเก็บมีดปะนางไปแน่นี่ แล้วหนึ่งหน่อไม้บ่อันนี้ ว้าดูตัว อายขึ้นคักอันนี้ เรายังต้มน้ำซุปเนาะ คนสวย สบายดีเด้อ
สบายดี
แจ่วกะเออ
พนางเพิ่นเฮ็ดหยังอะไร
มาเบิ่งคนซอยอันอิหยังวะ
โอ้ยมันให้คอยได้คอยขี้ไล่
ซอย อิหยังอันนี้
อ๋อคอยได้เข้า
ยังทอน
เท่าใด
กล้องนี่
หาหน่อไม้
มาเบิ่งก่อนเออ
เสียเบี้ยได้
ทอนน้อยหนึ่ง
เสียเบียร์ได้มาทางนี้กะ
อืม
อ้าวจะเอานมมาเที่ยวคือ
คัน
อืมเราซอยงามเฮง
บ่เขา นมเที่ยวมือใดนี่นะ
คันคอยดังเลยบ่ได้ได้
ซอยหมูซอยหมู
บ่คานมเที่ยวมือใด
ฮะ จักแล้ว
นมแต่มือนั้นเพิ่นบอก
มันเป็นมือนั้นบ่ สาวซอยแห่งสิแซ่บกว่านี้
เฮาซอยบ่เป็น
นี่
คือคือมันบ่เออ กุ้งบ่ได้
ให้เราซอยแล้วมันก็ได้
กุ้งบ่ได้เอามามากินทานเลยเนาะ
ว่าว่าไว้ใช่ใช่
เด้อบ่
เนื้อข้าวป้อน
มันหลักกินเด้อ
เนื้อข้าวป้อนเที่ยวก็ได้บัดนี้
กำลังว่าสิกินมันหมดนะโว้ย
ป้อนนั่นแหละ เบิ่งตั้งกล้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นซอยไปถามเนาะไปเอากุ้งมาก่อน
ปิ้งไก่ได้แล้ว
บ่ได้เป็นได้นี่มือสมัครเล่นใช่ไหม
อ่ะส่งให้เที่ยวมาถึงประเด็น
ของคุณก็ไปเอาอัน ไปเอากุ้งกันมา
มาคาบไปบอกคือว่า
เป็นได
ทั้งผักทั้งกุ้งแล้วเนาะ
โอ้น้ำมันมันนี่
อันพริกน้ำก่อนเราจังหวัดไหนนะ
ทำสิกินไผมากินหยัง
เมื่อก่อนเด้อ
หืม
อะไรใช้ไปกินหยัง ทำสิกินละ ผักเต็ม
มันกับมัน
กิน
เต็ม
ขนาดเลย
มันไหนหมูหมูแปดชั้น
หมูเป็ดสั้นเพิ่นนะ
สามชั้นบ่แม่นเด้
ผมเป็นซ้ำสั้นบ่
หลายโพดพี่น้องเอ้ยซื้อมาเนาะผักยาเลย
หืม หมูแปดชั้นพุ่น
โอ้ เต็มซาม
ซอยแนวนี้เอาแหละ ซอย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 อะไรก็กินได้เนาะ
ได้ก็ได้ขอแต่เป็นหมู
เอาแถมเป็นยังสะ
ถ้าเป็นแนวอื่นกินไม่ได้นะ
อันนี้ซอยแบบโอ้ยเชฟเขาอันนั้นพุ่น
อันนี้สิเป็นแบบแก้วเนาะพี่น้องแล้วก็ลูกซีนอีหยังนั่นนะ
นั่นเชฟเขาว่าว่า
ไปเห็ด
ลูกซีน
ลูกซีนลูกซีนไก่เห็นปะ
เป็นไก่
เพิ่นเฮ็ด
อยากดูเรือตี
แจ่วอันนี้ก็ทงหนึ่งอะไรวะ ถุงสิบพันกับถุง
เอาแล้วอีหยังอันนี้
ยุงหลายๆเนาะ
จากน้ำราตรีเขาบ่เคยเห็นจัก
ยุงใหญ่หรือกุ้งใหญ่ติ
เออมีแต่ยุงใหญ่อยู่
กุ้งใหญ่
พบเลยได้
ว่า
เป็นได
หมูสามสั้นพี่น้องไผอ้วนนี่ไปไกลๆบ่บ่ได้อ้วนดอกสิมาตกใจพี่จ้ะ
ผมไปตกใจข่อยหัวซื่อ
ไม่อ้วน
กินหลาย
พอดีคนกินแซ่บเขาเอิ้น
คนกินแซ่บบ่ <laughs> น้ำหนักก็น้อยหน่อยดิ
นี่เต็มสาม เปิดซอยแล้ว
อืม ซอยพี่น้องเฮ็ดใส่กันเนาะป้ายุงนี่ก็หลายแถวเฮือนปะนะ
เทียมได้ใส่เฮยอยู่ใส่
กระเทียมเด้อซอยแล้วก็ตำใส่กันกับมักเผ็ดก็ได้
บริตอนใหญ่ดอกมันเปลือง
มีลูกชิ้นอันนี้ถุงหนึ่งสี่สิบพัน ตัวนี้นะถุงสามสิบอันนี้เป็นอันใส่กรองนี่แหละฮอนดอกเนาะ มีวุ้นนำ วุ้น
เน้นๆ
หมูเน้นๆ เอิ้นว่าวุ้นเส้นแหละเนาะอันนี้
เน้นๆ
แจ่วนี่ก็บ่ได้เฮ็ดเองซื้อเอาเฮ็ดบ่เป็นมันหลายอย่างเนาะมีตับอีหยังนำมาเฮ็ดเองก็มันแบบ มันซื้อหลายอย่างหั้นนะเลยซื้อเพิ่นเลย
ปิดเตาไว้บ่
ติดเตาไว้แล้วมีแต่สิต้มน้ำซุปหั้นแหละจะนอนก่อน
เมื่อ มันม่อนได้ก็
พักเนาะ
ประมาณสิบสองโมงจึงดังก็ได้
สิบสองโมงสิบสองโมงจังดัง
อืม
โอ้ยเฮาสิเมื่อเฮือนจังโมงเด้บัดนี้เนาะ
มันจะอยู่ยาว
<laughs> มันจังได้อยู่นำกันโดนๆติ
มีคนมาส่งแล้วบ่เนาะ <laughs> คนสิมาเฮือน
ยังบ่มีเด้อ ใครสิไปส่ง <laughs>
ได้เขาไม่ได้อนุญาต
เบิ่งเพิ่นอันเบิ่งเพิ่น
เขาไม่ได้อนุญาตในเมื่อส่ง
<laughs>
เมื่อเองเท่านั้นแล้ว ซอยซีนซอยซีน
ซอยซีน
<laughs>
เออแล้วเพิ่นก่อนเขาลูกบ่
อืม
อืมเดี๋ยวมาจังได้กินแบบสบาย
เดี๋ยวเพิ่นมาบ่
ยามแลงก็ บ่เงียบปานใดพี่น้องบ่คือแถวเฮือนน้องลาตีเนาะ แบบมันมีหมู่บ้านคนหลาย แถวพุ่นน่ะเงียบเงียบ
เจ้าทำทำหลาย
ฟังธรรม
แต่ถ้ามัน
<laughs> ทางนี้ก็จูดขี้หยอกขี้เหงื่อพี่น้องโอ้เนาะโห
เรา ได้พบสงบ ให้ไปลองเซล
มืดเนาะต้องได้เปิดแพท เพิ่นหนึ่งหน่อไม้
ตัวนี้ลงเซลได้เลย
เพิ่นยังอันว่าโทรศัพท์พี่น้องเพิ่นเว้าเวียกหน่อยนึง อันนี้ก็หน่อไม้ที่ไปหาเว้นนี่แหละเนาะ ว่าดิโต หนึ่งใส่ถุงบ่หรือเพิ่นสิมกก็ยังบ่ฮู้เนาะ เพื่อซอยพี่น้องไอ้พวกไอ้แลมเพิ่นก็มาซอยเนาะ
มีเลือดเลือดหมูเด้อ
เพิ่นซอยเป็นน้องอาตีซอยนี่โอ้ยตอนใหญ่พี่น้อง
เลือดคนเด้อ
ซ่าอันนี้ เด็กซอยซำนี้แหละพี่น้องป้าไวแฮงอันนี้
โอ้ยอย่าย่องนะ
ไวๆเนาะที่เต็มซามเลย
จะหน่อยเลือดหมูย่อย
<laughs> เลือดหมูสิย่อยเพิ่นว่า หมูสามสั้น น้องลินเพิ่นกับน้องผู้นางลินหยังนะ อันห้ากะข้างหม้อน้ำซุปพี่น้อง
กินอยู่ห้าน่ะซอยบางๆก็เลยอยู่ซอยได้วะ
ข้างหม้อน้ำซุปทางนี้กะ
นี่ซอย
ยังบ่ทันพดเนาะสิหาแนวมาอัดก่อน ต้มหนึ่งหน่อไม้
ได้บ่เคยใช่ไหม
ได้แล้วของป้านางเนี่ยซะคือดำแท้
ฮะ
<laughs> ของป้านางเอามาเบิ่งดู ยังบ่ทันปรุงพี่น้องเดี๋ยวจังปรุงเนาะ เอาพี่น้องไอ้เนาะไอ้ขาวเพิ่นก็หากะซอยหมูบัดนี้กะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องอ่าดิโต ยุงหลายหลายเพิ่นป้านางเพิ่นก็เนาะ เดี๋ยวสิไปหาปรุงหม้อต้มน้ำก่อนพี่น้องค่ำเลย เพื่อเห็ดเนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้น้องราตรีก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะก็ สิขอตัวไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะเอาคลิปนี้ขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี